ท้ายแล้วแน่นอนนะครับ เป็นนักแข่งเราต้องมีสัญชาตญาณนะครับหนึ่งเลยการเอาตัวรอด การชนอยู่ในเกมนู่นนี่นั่น การอยากไปข้างหน้า ความต้องการที่หนึ่งความปลอดภัยนะครับ นู่นนี่นั่นมาแล้วเราต้องแบบมีความ
ครับ
need อะแล้วก็อดทนต่อแรงกดดันความร้อน ความหิวหรือ pressure ต่างๆ แบบของจากตัวเองก็ดีนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับ
แต่พี่ว่าเรามีทุกอย่างอยู่แล้ว แต่อาจจะต้องแบบเพิ่มความ need เข้าไปหน่อยนะครับสมาธิการลำดับความสำคัญสำคัญมากนะครับ
ครับ
สมมุติการแข่งแบบ sprint แน่นอน โอเค race นี้เราเอาแต้มไม่ต้องแลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ my endurance โอเค โค้ชบอกเราว่าถอยมา2วิไม่ต้องแลกไปเรื่อยๆ
ครับ
ได้หมด อันนี้คือเราการลำดับความสำคัญ แล้วก็สมาธิเป็นหลักนะครับ
ครับ
ยิ่งเราขับหลายๆ lap หรือ push up หลายๆ lap เนี่ย มันทำให้สิ่งที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกเนี่ย มันอาจจะเลือนลาง ก็อาจจะต้องมีคนคอยมอนิเตอร์ถึง pain point นั้นว่า เฮ้ย วันนี้เรามาทำอะไรนะ race นี้เราทำอะไรนะครับแล้วก็น้ำใจนักกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับ ครับ
โอเค หมดแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวพี่ guideline วันพรุ่งนี้นิดนึง
ครับ
สนามนครชัยศรีเนี่ย มันยาวมาก มันมีทั้งหมด พี่ไม่แน่ใจว่ากี่โค้งลืมแล้วนะครับ แต่เวลาขับเนี่ยอยากให้แบ่งเป็น2
ครับ
sector นะครับจุดที่1หรือจุดนี้คือจุดที่เราอยู่บนบริเวณ pit นะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นทางตรง เราเคยไปยังวันพรุ่งนี้
เคยไปแล้วครับ
อ๋อเคยไปแล้วเนาะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราขับผ่านสนามครึ่งนึงเนี่ยก็คือช่วงออกโค้ง V rubber ตรงเนี้ย มาตรงเนี้ย ก็คือให้เราลืมฝั่งซ้ายไปเลย มาตามฝั่งขวาแทน
ครับ
เพราะฝั่งซ้าย character ของสนามนี้คือเป็นโค้งความเร็วต่ำด้านขวาเป็นโค้งความเร็วสูงเกือบทั้งหมดเห็นไหม
ครับ ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆฉะนั้นเดี๋ยว marking อะไรพวกนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปแจ้ง เพราะสนามมันไม่มี mark อะไรเลย
ครับได้
นะครับ จุด mark อาจจะเป็นแบบป้อมนี่เสานี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พื้นปูนที่มันยังไม่เคยซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไป guideline ให้ก็เอาความรู้เนี่ย
ครับ
หรือทฤษฎีวันนี้หรือประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป sharing กันที่สนามอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันประมาณ 8:30 น.เพราะสนามเปิด 9:00 น
ได้ครับต้องใส่ชุดไปไหมครับ
ได้ครับ มาสบายๆเลยถุงมือหมวกพอชุดแข่งไม่ต้อง
ได้ครับ
หรือจะเตรียมมาก็ได้เผื่อเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
ครับ
<laughs> แล้วพรุ่งนี้มีใครมาบ้างครับ
อ้อน่าจะไปคนเดียวเลยครับ
โอเคได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวเจอกัน